สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้และชาวเวียดนาม หลังโค้ชของทีม IBK Altos บอกให้พรพรรณเล่นช้าลง หลังเก็บชัยชนะนัดแรก ในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ทีม IBK Altos ของพรพรรณคว้าชัยนัดแรก หลังเอาชนะทีม Hi-Pass ของโมเมไป สามต่อสอง เซต ในลีกวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ โดยทีม IBK Altos ของพรพรรณเอาชนะ Hi-Pass ของธนัชชาไปด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้และชาวเวียดนามหลังโค้ช IBK Altos บอกให้พรพรรณเล่นช้าลง หลังเก็บชัยชนะนัดแรก ในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้กันก่อนเลยนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ได้โพสต์เอาไว้ว่า คิม โฮชอ โค้ชวอลเลย์บอลหญิงของ ไอ บี เค Industrial Bank of Korea ได้กล่าวเอาไว้ว่า พรพรรณเซตบอลเร็วเกินไป อยากให้ช้าลงหน่อย จากนั้นก็มีชาวเกาหลีใต้เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ครั้งนี้ ฉันรู้สึกผิดหวังกับโค้ชคิม โฮชอจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ไอ บี เค จำเป็นต้องเปลี่ยนโค้ชก่อนเลย การแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวหรือกดดัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โค้ชโฮชอต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณควรจะเลือกผู้เล่นคนอื่นมาแทนที่พรพรรณก่อน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า โค้ชโฮชอคิดว่า ถ้าหากพรพรรณมีการเล่นที่รวดเร็ว ผู้เล่นคนอื่นๆ ก็จะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่คุณคิดว่า เด็กๆที่ได้รับการฝึกฝนจากฮาคยอง ผู้ซึ่งถูกทิ้งร้างมาตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา จะสามารถปรับระดับให้เหมาะสมกับการเล่นของพรพรรณได้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวเธอก็จะย้ายออก หลังจากจบฤดูกาลนี้แล้ว ไม่ว่าพวกเขาจะแพ้หรือชนะก็ตาม ถ้าหากพวกเขาสามารถยกระดับของพวกเขา ขึ้นมาเทียบเท่ากับระดับการเล่นของพรพรรณได้ มันก็คงจะดีมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โค้ชโฮชอช่างโง่จริงๆ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่มือเซต แต่ปัญหาคือฟอร์มการเล่นของทีมต่างหาก นี่คือเหตุผลว่าทำไม พวกเขาถึงจบฤดูกาลด้วยอันดับสุดท้าย ต่อให้จ้างอีแจยองมาก็ตาม ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่พรพรรณ โชฮอผู้โง่เขลา ทำไมคุณถึงไม่เลือกเมกาวตีเข้ามาล่ะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ฉันรู้สึกหงุดหงิดและโมโหมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ อย่าไปโทษพรพรรณเลย ผู้เล่นของพวกเราต่างหากที่เป็นปัญหา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โค้ชผู้น่าสงสาร ถ้าหากคุณจ้างพรพรรณมา ตัวตบก็จะต้องเร็วกว่านี้ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ เมื่อไปแข่งขันในระดับนานาชาติ แล้วผลลัพธ์มันพังไม่เป็นท่า มุมมองท่านต่อมาครับ วอลเลย์บอลเกาหลีใต้อยู่ในระดับต่ำ วอลเลย์บอลเกาหลีใต้กำลังตกอยู่ในหายนะ แม้แต่เจอกับเวียดนามก็ยังแพ้ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า โค้ชไร้ความสามารถ มุมมองท่านต่อมาครับ หลังจากที่พรพรรณมาเล่นในลีกเกาหลีใต้แล้ว เธอก็จะกลับไปทำลายวอลเลย์บอลไทย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า คุณบอกว่ามันเร็วเกินไปเหรอ นั่นมันไม่ใช่เหตุผลที่ดึงตัวเธอเข้ามาเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ดูเหมือนว่าโค้ชคิมโฮชอ กำลังจะถูกไล่ออก ถ้าหากพรพรรณกลับไปติดทีมชาติไทย เธอก็จะกลายเป็นผู้เล่นธรรมดาธรรมดา <laughs> ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เธอคือมือเซตที่ได้ขึ้นชื่อว่า เซตบอลได้รวดเร็วระดับโลก ตอนนี้เพิ่งจะคว้าชัยชนะ เหตุใดจึงบอกให้เซตบอลช้าลง กับมือเซตที่ได้ขึ้นชื่อในเรื่องของการเซตบอลรวดเร็วอันดับหนึ่ง นี่คือทางเลือกที่ดีแล้ว ถ้าหากคุณยังคงยืนกรานว่าเซตบอลเร็วเกินไป แล้วคุณจะเลือกเธอเข้ามาทำไม คอมเมนต์ท่านมาครับ พรพรรณและอเบอร์ครอมบี้ เป็นผู้เล่นที่เหมาะสมสำหรับการเล่นแบบสปีดวอลเลย์บอล เมื่อผู้เล่นสองคนนี้เป็นผู้เล่นตัวหลัก ดังนั้น พวกเราจึงจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันเป็นช่วงของการปรับตัว มุมมองท่านต่อมาครับ ในประเทศไทย ลีกเกาหลีใต้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือด ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า การเพิ่มความเร็ว มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน เมื่อผู้เล่นเชื่องช้า และจะให้พรพรรณกับฮาคยองทำยังไง คงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องผลัดกันเล่น โดยให้คิมฮาคยอง กลับมาเป็นผู้เล่นตัวหลัก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันเริ่มต้นผิดตั้งแต่แรกแล้ว คุณไม่ควรเอาพรพรรณเข้ามา ควรจะเอาตัวตบหัวเสาเข้ามามากกว่านะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ดูเหมือนว่า นี่จะเป็นปีสุดท้ายของโค้ชคิมโฮชอ <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ สิ่งที่ควรทำก็คือ การให้ตัวตบตามสปีดให้ทันไม่ใช่หรอ ฉันไม่รู้ว่าพวกคุณฝึกซ้อมกันยังไง แต่ถ้าหากคุณต้องการชัยชนะ ก็ให้ดึงตัวอีแจยองเข้ามาร่วมทีม ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สปีดวอลเลย์บอล กำลังเป็นเทรนด์ในระดับโลก และเพื่อที่จะเล่นแบบสปีดวอลเลย์บอล จึงได้ดึงตัวพรพรรณและอเบอร์คอมบรีเข้ามาเป็นตัวเลือกแรกๆ แต่ถ้าหากคุณเล่นแบบสปีดวอลเลย์บอลทุกครั้ง ก็จะทำให้คู่ต่อสู้ สามารถอ่านการเคลื่อนไหวของคุณได้ และอาจจะทำให้รูปเกมออกมาไม่ดีนัก ดังนั้น คุณจึงจำเป็นต้องเล่นแบบผสมผสาน และดำเนินการอย่างเหมาะสม มุมมองท่านต่อมาครับ มันไม่ใช่ความผิดของพรพรรณ แต่ผู้เล่นตัวรุก เคลื่อนที่ช้าเกินไปในตอนนี้ ดังนั้นผู้เล่นตัวรุกจะต้องปรับตัว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ความสามารถของผู้เล่น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืน ดังนั้นในฐานะโค้ชจึงทำอะไรไม่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็ความเร็ว มันคือความสามารถของพรพรรณไง ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โค้ชคิมโฮชอล ผู้เล่นเกาหลีใต้ต่างหากล่ะ ที่ต้องได้รับการฝึกฝนให้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว การบอกว่าไม่ให้พรพรรณเซตบอลเร็วเกินไป มันหมายความว่ายังไง นี่คือสาเหตุที่ทำให้วอลเลย์บอลเกาหลีใต้ไม่พัฒนา คอมเมนต์ท่านมาครับ แล้วใครคือคนแรกที่พาเธอมาที่นี่ การโยนความรับผิดชอบไปให้กับผู้เล่น ถือเป็นโค้ชที่แย่มาก และความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายกล่าวว่า ฉันรู้สึกผิดหวังกับโค้ชคิมโฮชอ สปีดวอลเลย์บอลของประเทศเรามันช้า มันจึงทำให้พวกเรามักจะอยู่ในอันดับสุดท้ายเสมอ การที่คุณบอกให้พรพรรณเซตบอลช้าลง มันทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังจริงๆ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า ในที่สุด IBK Altos ก็คว้าชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จ โดยเอาชนะ Expressway Hi-Pass หลังจากที่พ่ายแพ้มาสามนัดรวดก่อนหน้านี้ และทันทีที่การแข่งขันจบลง เฮดโค้ชคิมโฮชอ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของความตรงไปตรงมา ได้กล่าวถึงผู้เล่นต่างชาติสองคนว่า มันเป็นแมตช์ที่ง่าย แต่ผมคิดว่า พวกเรายังขาดความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ในสถานการณ์วิกฤต ลูกบอลกลับไม่ได้อยู่ในที่ที่ควรจะเป็น ดูเหมือนว่าพรพรรณจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเกาหลีใต้มากนัก ถึงแม้ว่าเราจะยังคุยเรื่องนี้กันอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องเข้าใจกันมากขึ้นกว่านี้ ส่วนบริทานี อเบอร์ครอมบี้ ผมคิดว่าเธอทำผลงานได้ดีเลยนะ แต่เธอยังสามารถทำได้ดีกว่านี้ บุคลิกของเธออ่อนโยนมาก ผมหวังว่าอเบอร์ครอมบี้จะกล้าหาญมากขึ้นในช็อตของเธอนะ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ชาวเกาหลีใต้ตาถั่ว และเลือกปฏิบัติกับนักกีฬาจากอาเซียนอีกด้วย มุมมองท่านต่อมาครับ คิมยอนคยอง เป็นเพียงแค่อดีตของเกาหลีใต้เท่านั้น จงตื่นได้แล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันเป็นเพราะว่ามือเซตไม่เก่ง หรือว่าตัวตบไม่เก่งกันแน่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คนโง่มักจะชอบโทษคนอื่น และคิดว่าตัวเองยังคงเหนือกว่า เพราะว่าพวกเขาแพ้กับเวียดนามมาสองครั้งแล้ว ฉันก็แค่พูดเรื่องจริง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ผมคิดว่าพรพรรณคือมือเซตที่เซตหลอกเก่งเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะ ทำไมคุณถึงให้เธอนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองแบบนั้น บางทีโค้ชอาจจะไม่เชื่อในพรสวรรค์ของเธอก็ได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ลองเอาพรพรรณมาเล่นที่เวียดนาม แล้วเซตบอลให้กับตัวรุกของเวียดนาม เพื่อทำให้ทีม ไอ บี เค ดูเป็นตัวอย่าง แสดงให้เห็นว่าการเต้นระบำบวกกับการโจมตีที่เฉียบคมมันเป็นยังไง แต่ถ้าหากสาวๆ ตบอย่างกับคนง่วงนอนแบบนี้ ต่อให้มีพรพรรณสิบคน ก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้หรอก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่ได้รู้จักวอลเลย์บอลเกาหลีใต้มากนัก แค่เอาชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซตได้ตลอด ตอนนี้เกาหลีใต้อยู่ในระดับเดียวกับเวียดนามเท่านั้น แต่ยังคงหลงผิดอยู่ มุมมองท่านต่อมาครับ โดยส่วนตัวแล้ว ฉันคิดว่าพรพรรณอาจจะเป็นมือเซตที่จ่ายบอลหลอกได้เก่งที่สุดในโลกในปัจจุบัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า <laughs> ผมถึงกับหัวเราะ ตอนที่ได้ดูเกมการแข่งขัน จ่ายบอลไป สามถึงสี่ ครั้ง แต่ก็ตีไม่ผ่านบล็อกสักที อย่าฝันถึงครั้งที่ห้าเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันได้ดูการเซตของพรพรรณแล้ว เธอก็เซตไปในตำแหน่งที่ถูกต้องนะ แต่ผู้เล่นตัวรุก ตีบอลได้ห่วยแตกมาตั้งแต่นัดแรกแล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า นี่คุณยังไม่ตื่นอีกเหรอ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับทั้งไทยและเวียดนาม <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ เธอจ่ายบอลได้ดีแล้ว แต่ก็ยังคงถูกด่าอีกเหรอ โชคดีมากที่ชนะในแมตช์เมื่อวานนี้ และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ต้องไปช่วยพรพรรณออกจากพวกชนชั้นสูงที่ชอบดูถูกชาวอาเซียน ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page IBK Altos ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้และชาวเวียดนาม หลังโค้ชของทีม IBK Altos บอกให้พรพรรณเล่นช้าลง หลังเก็บชัยชนะนัดแรก ในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ